มาถึงช่วงเวลานี้ครับเราจะไปรำลึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์และวันสำคัญกับวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศกับ Today in Sport ครับเช้าวันนี้จะพาไปร่วมย้อนรอยครับกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เป็นถือได้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักชกประวัติศาสตร์ที่เป็นตำนานกับแชมป์โลกครับเป็นแชมป์มวยโลกคนแรกของไทยวันนี้คือวันคล้ายวันเกิดของโผน กิ่งเพชรครับ โผน กิ่งเพชรหรือชื่อจริงมานะศรีดอกบวบเกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2478 ชื่อของโผนมาจากชื่อน้องชายในห้างทองทศอินทรทัศน์เจ้าของค่ายกิ่งเพชร วันประวัติศาสตร์ของไทยเกิดขึ้นในวันที่
แนยับชุดเป๊ะกันเข้าโผนครับ
16 เมษายน ปี 2503 โผนขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลกเดอะริงรุ่นฟลายเวท
ยกที่ 12 แหมกองเชียร์กันน่าจะมากเลยครับ
กับปาสคาลเปเรส แชมป์โลกชาวอาร์เจนตินาที่เวทีมวยลุมพินี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรด้วย
นี่เป็นยกที่ 12เหลืออีก 4ยก
ผลการชกโผนชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์
โผนก็แตกซะด้วย
กลายเป็นแชมป์มวยโลกคนแรกของไทย
โผนนั้นดีใจ
ทำให้ในเวลาต่อมาได้กำหนดให้วันที่
แล้วก็
16 เมษายนเป็นวันนักกีฬาไทย หลังจากนั้นแม้โผนจะพ่ายเสียเข็มขัดแต่ก็ยังทวงแชมป์โลกกลับมาได้อีก2ครั้ง ก่อนแขวนนวมด้วยวัยเพียง 31 ปี หลังอำลาอาชีพค้ากำปั้นชีวิตโผนตกต่ำอย่างรวดเร็วจากการติดเหล้าและทำธุรกิจขาดทุนเพราะไม่มีความรู้ โผนเสียชีวิตด้วยวัยเพียง 47 ปีจากภาวะปอดติดเชื้อแทรกซ้อน หลังโผนจากไปเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้านเกิดของโผนระดมทุนสร้างอนุสาวรีย์โผน กิ่งเพชรเพื่อรำลึกถึงนักชกประวัติศาสตร์ผู้สร้างตำนานกำปั้นแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทย นี่แหละครับนักชกตำนานของประเทศไทยครับแชมป์มวยโลกคนแรกของไทยเส้นทางชีวิตของโผน กิ่งเพชรใน Today in Sport ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในเช้าวันนี้ครับนี่คือทั้งหมดของ Sport Now ในเช้าวันนี้ครับทั้งสองท่านครับ